สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ซีเมิร์กไม่มี Raidraptor สักตัวนะ ก็คือเล่น Raidraptor ครับไล่หมอนี่ขึ้นมาคนเดียวครับ ถ้าเริ่มก่อนเนี่ยเล่นไม่ได้นะ แต่ว่าเริ่มหลังครับ ก็ดีประมาณนึงนะ เพราะว่า hand trap เราขึ้นมาครบเลยนะ แล้วก็มีไอซีเมิร์กด้วยซีเมิร์กที่มันดีตรงที่ว่า ถ้าเราจั่วหกขึ้นมาครับ เป็นนกใครก็ได้แบบใครก็ได้ของจริงนะ เราก็ยังเล่นท่าใหญ่ได้อยู่ แล้วเรามีชีนิ้วด้วย โอกาสสำเร็จจะค่อนข้างสูง แล้วก็มีอุลาครับเอาไว้ปาขัดแม็กซีด้วย ก็ประมาณนี้ครับผมฝากครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ อันนี้เป็น Centurion นะ Centurion ก็ถ้าเรามี hand trap เยอะครับ มันสู้ได้อยู่แล้วนะ อย่างที่เคยเล่นมาใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราขัดเขาได้แบบประมาณครั้งสองครั้งเลยเขาจะไปต่อไม่ได้ละเอฟเฟกของ stand up ครับ ทิ้งเลย ทิ้งเป็นอะไร ทิ้ง field นะ field ขึ้นเยอะมาก เอาเพื่อแปะข้างหลังครับ ตรงนี้เป็นปามิล่าครับ อ่ะ อันนี้ขั้นแรกครับ Centurion มาเล่นแบบใบต่อใบนะ ถ้าเกิดเราขัดตรงนี้ได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะไปต่อได้นี่น้อยมากๆนะ เพราะงั้นเขาจะ search ครับ เรามีอุลาสองใบใช้เลยรีโซครับ อาทีก็ลุ้นเอาครับ เพราะว่าเรามี Imperm ใช่ไหม สมมุติว่าเขาฟุกจะจัดเงี้ยเป็นทูเดียเงี้ยทูเดียจะดันใช่ป่ะ แล้วก็จะเอาตัวแปะมาแปะเงี้ย เราก็ใช้ Imperm ใบได้อะไรอย่างงี้ อ่ะ ไม่มีของนะครับผ่านเลย ตรงนี้ก็ต้องลุ้นครับว่าใบนี้เป็นฟาแรงหรือเปล่า ให้ฟาแรงอ่ะซวยมากๆนะ ตอนนี้เข้า turn ครับจั่วครับ นกใครก็ได้หนึ่งตัว โอ้เดี๋ยวจะเชื่อนะ ขนาดจั่วใครก็ได้นะยังจะจั่วตัวเองมาซ้ำครับ แต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับ เพราะว่าไอคนเนี้ยไอเอฟเฟกที่ว่าโชว์ตัวเองแล้วโดดลงมาครับ ไอตัวที่อยู่บนสนามอ่ะมันเป็นใครก็ได้นะ ชื่อซ้ำก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะงั้นตรงนี้ต่อให้เราจั่วกาขึ้นมาครับ เราก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะ เป็นหนึ่งครับ ลงเลย แล้วก็ซีเมอร์ครับ เมื่อลงโชว์แล้วก็ normal เสร็จปุ๊บก็เอ็กซีเป็นเรเดอร์ไนท์ตรงนี้ไม่แน่ใจนะคืออะไรครับ เพราะถ้าเกิดเขาเปิดฟาแรงตรงเนี้ยก็จะลำบากได้เหมือนกัน เอฟเฟกเลยถอดแล้วก็ rank up ครับ โอ้เวนเลอร์นะ ตรงนี้เราต้องสำเร็จให้ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะลำบากแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยแบบจังหวะเรามาใช่ไหมถ้าเกิดเราปล่อยเขาแบบจบบอร์ดอย่างเงี้ย อาจจะลำบากได้ ตรงนี้มีชี้นิ้วครับ เดี๋ยวเราชี้สวนเลย ตรงนี้ยังไงก็ต้องสำเร็จนะโหเรียบร้อย เวลเลอร์สองใบ hand trap พี่เยอะจังอะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้นะ ของเราก็เยอะเหมือนกันถ้ามีเวลเลอร์สองใบก็ต้องมอบนะ ทำอะไรไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังดีนะที่ว่าเรเดอร์ไนท์มา สองพัน ครับ แล้วพาบิล่าแค่ พันหกร้อย เดี๋ยวเราตีอัดเข้าไปเลย แบบเคลียร์มอนครับ แล้ว deck เซจูเลียครับ มือใบเดียวอ่ะ โอกาสสู้ได้มันค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่ามันต้องเล่นแบบสองใบครับ ต้องมีใบไว้ทิ้งอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่ได้แปลงก็ช่างมันครับ battle ครับตีทิ้งไปเลย แล้วก็เซตเป็นอีเปอร์นะตรงช่องเดียวเวเขาครับถ้าเขาตกติกปุ๊บเราจะแบบพอเล่นได้บ้างแล้วก็มีเป็นอุลาร่าครับ โอ้ end phase นะเป็นบอลนะ บอลนี้ก็ ถ้าเกิดเราไม่แบบไม่ได้มี hand trap เยอะขนาดนี้ครับอาจจะลำบากนะเพราะว่าบอลเนี่ยมันจะเอาพวกแก๊งมามาแปะข้างหลังใช่ไหมก็คือเป็นพามิล่าครับ เข้า turn ก็พามิล่าดันขึ้นมาแล้วก็จะได้ search ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเรามี hand trap เยอะนะเพราะงั้นไม่มีปัญหา เธอฝากครับ เม็ดหนึ่ง โอ้จั่วหายด้วยขี้โม้สุดๆอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเราไม่ได้มี hand trap เยอะขนาดเนี้ย โอกาสสู้ได้น้อยนะเพราะถ้าเกิดเขาจั่วสองเนี่ยทีนี้เสียเปรียบของจริงละแต่ไม่เป็นปัญหาครับมือเราดีกว่านะ รีมูฟสิบครับอุระละไม่ให้จั่ว resolve เลย อ่ะแค่นี้เขาไปต่อลำบากแล้วครับ ต่อให้เป็นพามิล่าเงี้ยดันขึ้นมาใช่ก็ต้องเป็นทูเดียครับทูเดียลงปุ๊บนู่นนี่นั่นอะไรนี้บอกก็ไม่ใหญ่มากครับแต่ว่า ไม่ได้ไปถึงไหนหรอกเพราะเรามีอิมเปอร์ครับ ดันขึ้นมา เอฟเฟกต์จะ search ครับอิมเปอร์เปิดเลย negate resolve ครับ อ่ะทีนี้เราก็สบายครับเพราะว่าเอฟเฟกของ Leader Knight มันเป็น once per turn ใช่ไหมพอเขาเล่นไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเข้า turn เราเราถอดเราก็เล่นของเรายาวๆไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะเวลาคนมาจั่ว hand trap ขึ้นมาสู้กันเงี้ยมันก็ไม่ได้เล่นอย่างอื่นครับได้เล่น hand trap ไล่ปลาใส่กันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck เซนจูเรียนเมื่อกี้ครับก็เป็นเซนจูเรียนที่ผสมกับพวก บริสทัลนะก็อย่างว่าครับเดี๋ยวนี้มันมีพวก deck มืดมากำลังมาใช่ไหม ไอพวกฮอลลัสก็เลยแบบ fade ไปหน่อยนะกลายเป็นว่าถ้าเกิดเล่นเป็นพวกบริสทัลเนี่ยน่าจะเก่งกว่า ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะแม็กซี่อูราละพามิล่าทูเดีย แมกนามัส ดุยสเวิร์มลูบิเลียนเอเมดกากอย นิบิลุฮาปี้ไหมูหัว deck ครับสิบใบ มีพัดเก่าด้วยแล้วก็ฟิลสามครับ คนที่ค่อนข้างหรูเนี่ยมีแบบตัวไฮโซมากมาย แล้วก็เป็นรีเกนครับที่นิ้วครับแล้วก็เป็นชี้ดาบนะก็ใส่มาเผื่อครับทำให้แบบ negate นะให้แบบเขา run ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโอ๊ตครับ ไอเซจูเลียนบอล เป็นเบรกอัพด้วยอิมเปอร์สามครับฟาแรงฟาแรงสองเลยนะเอาเรื่องสุดๆแล้วก็มีเป็นกระดาษเคาน์เตอร์ด้วยเอ็กต้าก็ โอ้คนนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะเคียวอาร์ฟรีครับมีบาลอนด้วยเคียวเจินอันนี้เป็นควาซาตัวเก่าครับใส่ควาซากับเบเซอร์อย่างละตัวนะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนว่าเบเซอร์มันจะเก่งกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะแต่ว่าควาซามันก็ negate แบบไม่รีมูฟใช่ไหมมันเดี๋ยวยืน negate เฉยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเก่งกว่าก็ได้มั้ง แล้วก็มีเป็นซูเปอร์โนวาด้วยคิมสันครับ เลกาเทียและตัวยนต์สองตัวเลยมีเป็นไทฟอนด้วย มัสคิลาน่าครับลิตเติ้ลไนท์แล้วก็เป็นแอสเซโคดนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ list deck ของ deck เซนจูเรียนนะก็อาจจะถือว่าฝั่งข้ามโชคไม่ค่อยดีครับที่มือเราดีกว่านะแล้วมือเราขึ้นมาแบบถูกต้องทุกใบเลยเงี้ยถ้าไม่นับไอซีเมอร์นะแต่ว่าซีเมอร์ก็พอได้ละมั้ง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดูตายสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตานี้ก็เริ่มก่อนบ้างนะ มือแรกครับ เหมือนประชดตาเมื่อตะกี้นะ ตาเมื่อตะกี้แบบแทบไม่มีนกให้เล่นเลยครับ ตานี้มันเลยแบบมาให้แบบเต็มสูบเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ เพราะว่าเรามีตัว normal ใช่ไหม แล้วก็มีตัวโดดตามครับ เราน่าจะได้แบบเป็นท่าประมาณหนึ่งแหละ แล้วก็มีก๊อกสองต่อด้วย ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ตรงนี้ไม่มีชีนิวนะครับ ถ้าโดนอะไรก็คือต้องโดนละ แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้นะ เราก็ต้องเล่นนะ เม็ดหนึ่งครับ ลงเป็นนัวเลย นัวกดเทคค่ะ search ตัวโดดขึ้นมา ทีนี้เราจะมีตัวโดดบึ้มๆนะ search เป็นฮิวิเกิลครับ แล้วก็ฟัสซี่ครับสเปรย์ เอ็กซีเป็นเรเดอร์ไนท์ครับ ก็ถ้าเกิดโดนขัดเดี๋ยวเราค่อยสเปรย์ตัวอื่นต่อไปช่วยนะ พอครับ ถ้าเป็นเบฟนะ แล้วก็เป็นฟัสซี่ครับ search ตัวเองขึ้นมา แล้วก็เบฟ ถอ search rank up เป็นสกิฟอร์ส แล้วก็สกิฟอร์ครับ เราก็จะเล่นเป็นตรงนี้ครับ ถ้าเขาไม่ขัดตรงเนี้ย ก็คิดว่าไม่น่าจะโดนอะไรครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปท่าใหญ่สุดเลยนะ อาร์เซนอลครับ ทอสเป้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เวลาเทียบไอ้พวกนี้มาขึ้นมาเงี้ย เราก็มันพอจะปรับเปลี่ยนได้บ้างครับ เพราะตามสูตรเดิมเงี้ย ถ้าเกิดเราจำแต่สูตรมาเงี้ย ตรงนี้อาร์เซนอลจะต้องสเปรย์นัวมาใช่ไหม แต่ว่านัวขึ้นมือแรกครับ เราก็สเปรย์เป็นคนอื่นก็ได้นะ เพราะว่าฮิวิเกิลมาขึ้นมือแล้ว เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แค่สลับตัวนิดๆหน่อยๆนะ เล่นครับเป็นไวส์ แล้วก็ไวส์เลย เคนต่อครับเป็นอาร์เซนอล สเปรย์เป็น อัลติเมทฟอลคอน ดีโซครับ ทีนี้ก็ไปต่อครับยาวๆ ไวส์สเปรย์ สเปรย์เป็นมิมิคายครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไวส์ซิกเจ้าแลกอัพมาเซต เป็นใบใหญ่เลย เอ็กซีครับเป็นฟอร์ส แล้วก็ฟอร์สทอเซิร์ต ขอเป็นเรเดอร์วิงนะครับ ตรงนี้มันจะสเปรย์ได้นะ แล้วก็มีสเตนเจนครับ ยังสามารถสเปรย์ซ้ำได้ทีหนึ่ง เอฟเฟกต์ของไม่มีใครครับ รีมูฟเซิร์ชเป็นรูทขึ้นมา แปะรูทเลย แล้วก็เรเดอร์วิงครับ ถอดไส้มอนเอ็กซีครับ สเปรย์ได้ ตัวนี้เราถอดเป็นอาร์ติฟอร์คอนนะ แล้วก็แรงอัพครับ ออกไปตัวใหญ่เลย แล้วเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์ของตัวใหญ่ก๊อปไออาร์เซนอลนะ เอฟเฟกต์รู้ก่อนครับ มีมอนเอ็กซีลงก็ search กับดักขึ้นมา ก็เอฟเฟกต์ของอาร์เซนอลครับ ถอดสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว ตรงนี้เป็นใครก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวทำเอ็กซีเป็นไอตัวฟอร์สใช่ไหม แล้วก็ผ่านเลย ฟอร์สครับ พอ search เอาไว้ที่ตาหน้า แล้วก็รูทครับ ยาสามจุดหนึ่ง หา hand trap นะ ตรงนี้เรายังไม่มี hand trap สักใบนะ ก็จั่วได้แบบไม่มี hand trap เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้เอฟเฟกของ h e w e g e n ครับ remove เก็บเวทกระดักแกงมาขึ้นมาได้ ก็คือเก็บเป็นเวท rank up เซตสองครับ แล้วก็ผ่านเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแบบ two card combo ใช่ไหมมีตัวตัวลงตัวหนึ่งแล้วตัวโดดตัวหนึ่งครับ เราได้ full board อย่างเงี้ยนะ ได้บอร์ดใหญ่โตมโหฬารครับ แล้วมือยังครบเท่าเดิมนะ ถ้าเกิดพวกนี้เป็น hand trap บ้างครับ มันก็คงจะดีไม่น้อยนะ ตรงนี้เราจะมี สองตัวครับ ไม่รับผลการ์ดอื่น แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามตุกติกครับ เราใช้ rank up ใช่ up Force Stick ออกเป็น Rebellion ครับ ได้ระเบิดบอร์ดฝั่งข้ามทีหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวใหญ่ยืน สาม ตัว มีกับดักครับ negate อะไรก็ได้หนึ่งที แล้วก็มีมือที่ไม่รู้ถือทำไมเยอะแยะนะ ก็เอาไว้เล่นตาหน้าแล้วกัน ตอนนี้ผ่านเลยเข้าเธออีกฝ่ายครับ เม็ดหนึ่งใช้เป็นไหนะครับ ไหล้วงก็ไม่มี hand trap นะ ก็นั่งดูไปเลยครับ แต่ว่าบอร์ดเนี่ยตามหลักแล้วไม่น่าจะแตกง่ายๆนะบอร์ดนี้หกใบครับแม็กซี่อ๋อเป็น Labrynth นะ ก็อย่างว่าครับ sleeve เป็น Labrynth นะอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Labrynth ครับ มันจะอันตรายตรงที่ว่าถ้าเขาใช้ดารุมะได้ครับ บอร์ดแตกเหมือนกันนะ เพราะว่าดารุมะมันบอกว่าจะคว่ำทุกตัวใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนคว่ำไม่ได้ครับ ส่งลงหลุม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะไอเอฟเฟกที่ส่งลงหลุมครับ มันเป็นเอฟเฟกของผู้เล่นใช่ถ้าเขาเปิดปุ๊บ ไอพวกตัวพวกนี้ครับ มันจะคว่ำไม่ได้ใช่ก็จะกลายเป็นว่าบังคับให้เราครับ ส่งมาลงหลุมนะ ก็คือจะหายเกลี้ยงเลย ก็อาจจะลำบากนิดหน่อย แต่ว่าเรามีใบใบครับ เราเก็บใบใบไว้ใบดารุมะ ก็น่าจะพอได้อยู่มั้งเอาเป็นน้องเขียวขึ้นมือ ลงเขียวครับ ก็ปล่อยเขาเล่นไปนะ เพราะว่าพวกนี้มันไม่รับผลอยู่แล้วครับ แล้วครับ deck เขาไป deck กับดักครับ มันจะต้อง set board ก่อนใช่ป่ะ พอเซตปุ๊บเขาทำท่าจะผ่านปุ๊บเราเปิด rank up ครับ rank up force เป็น Rebellion ล้างบอร์ดก็น่าจะสบายอยู่นะ ส่วนไอ้ใบใบเนี่ยครับ เก็บไว้ใบดารุมานะ เผื่อไว้ก่อนเสริมพ่อบ้านครับพ่อบ้านนี่มันจะเซตใช่ไหมแล้วใบที่เซตใช้ได้เลย อันนี้เขาเลือกเป็นสเปรย์มอนครับ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยนะถ้าเกิดเขาเซตเป็นกับดักเนี่ย เซตเป็นดารุมะแล้วเปิดอ่ะ คือถ้าไม่มีใบ negate เจ๊งไงนะ แต่ตอนนี้พอลงเป็นตัวแม่เก่าครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาเลยนะ เพราะแม่เก่ามันสู้พวกเราไม่ได้อยู่แล้วโอ้ up ต่อครับเป็นไทฟอน ไทฟอนนี่มันยังไงนะอ่า monster ใช่ไหม monster พลัง สามพัน หรือมากกว่าครับ จะไม่สามารถทีเอฟเฟกได้ แต่ว่าเอฟเฟกที่ว่าไม่รับผลการอื่นครับ มันเป็น passive นะ ก็คือมันก็จะไม่ไม่รับผลการอื่นนั่นแหละ และพลังมันไม่มันไม่สู้อยู่แล้วนะ ของเรามันใหญ่กว่าอยู่แล้ว และถอดดีครับ ก็ไม่มีความหมายนะ เพราะดีมันไม่รับผลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พอดีครับ แต่ว่าด้วยความที่ end phase ครับ เราจะล้างบอร์ดนะ เรามีใบใบครับ เราใบหมอทิ้งไปเลย Resolve แล้วทำไมเขาถึงต้องทับตัวแม่นะ มาทับใครก็ได้ไม่ใช่หรอเขาทับนี่จะเก็บแม่ไว้น่าจะเก่งกว่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ครับเขาตีใส่เป็นไวส์นะครับเพราะว่าพลังมาแค่สองเก้าครับไอตัวฟอสเนี่ยครับมันพลังป้องกันมันจะเพิ่มตามพวกมอนสปีดที่เราควบคุมอยู่ใช่ก็คือป้องกัน สามพันห้าร้อย ครับ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สี่พัน ตีใครไม่เข้าเลยนะตีเข้าแค่ไวส์ตัวเดียวเพราะงั้นก็สบายๆ อ่ะเขาเซตสองครับแล้วก็ จะผ่านนะแล้วก็ไอใบนี้ครับมันใช้ได้แค่ใน main phase ใช่กับ battle phase ฝั่งข้ามพอคำท้าจะจบครับปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดเลย rank up ครับ up เป็น Rebellion แล้วก็เมื่อลงก็จะได้ล้างบอร์ดนะ ระเบิดหมดเลย ดูที่เซตอะไรบ้างมีเป็นที่นิ้วครับกับ Rollback นะก็อาจจะดีครับที่เราได้ตั้งบอร์ดก่อนนะฝั่งข้ามไม่ได้เล่นอะไรเลย เพราะว่าทรงเนี่ยครับถ้าเกิดเขาได้เริ่มก่อนเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบก็ได้นะเพราะเราไม่มี hand trap ด้วยใช่ปะล่ะ เข้าใจครับอ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะเวลาเจอพวก Labrynth เนี่ยถ้าเกิดเราได้เริ่มก่อนมันก็ดีกว่าใช่ป่ะเพราะถ้าเกิดเริ่มหลังเนี่ยแล้วดูจากสาระลูกมือเมื่อกี้ครับมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck Labrynth เมื่อกี้ครับก็เป็น Labrynth ที่มีคาชาด้วยนะเพราะเมื่อกี้หายเปิดเจอฟิลใช่ป่ะล่ะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกาครับ แม็กซี่ ไอเต้าผิงนะอุลาล่าครับแล้วก็เป็นเชิงเทียนน้องแดงน้องเขียว ตัวพ่อบ้านเป็นเลียยูนิคอร์น แม่เก่าแม่ใหม่ใส่อย่างละสองนะอันนี้ค่อนข้างเวอร์เลยปกติก็ใส่แม่เก่าแค่ตัวเดียวมั้ง นิบิรุสองใบครับ ไหมูเอ็กต้าไหล้วงฟิลแล้วก็ฟิลคาชา คาชาเบิร์ด ทีนิ้วสองชี้ดับหนึ่งครับแล้วก็ set up ใบนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะมันดูไม่ค่อยเก่งหรือเปล่า แล้วก็มีไวรัสเวทด้วยคลาสสิกสุดๆ Dimension Barrier ครับอ่ะเมื่อกี้เขาหายเปิดมาเจอจ้ะถ้าเกิดเขาเปิดเจอปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเปิดปั๊บแล้วประกาศ exit เราก็นิ่งเหมือนกันนะก็อย่างว่าครับได้เริ่มก่อนมันก็ได้เปรียบแหละ อีเปอร์ Punishment ไอดากอนพิเซนไอนี่ก็ลำบากนะพอเด็กเราเป็นเด็กนกจ้ะชุบนกแล้วก็รีมูฟอะไรเงี้ยเราก็จะ ของเราจะหายไปเยอะ แล้วก็ Welcome ครับใส่ไปเดียวอันนี้ดารุมาครับ ไอเนี่ยนะเปลี่ยนมอนทุกตัวครับบน field ใช่ไปตั้งป้องกันคว่ำหน้าถ้าเกิดคว่ำไม่ได้อะ จะต้องส่งครับใน day คิดว่าน่าจะสั่งผู้เล่นนะก็คือถ้าเกิดเขาเปิดใส่แล้วเรามีพวก Ultimate Falcon เงี้ยเราก็จะต้องส่งพวก Ultimate Falcon เราลงหลุมเองเลยก็ค่อนข้างเสียหายนะฮะโดนใบนี้ Big Welcome ครับแล้วก็เป็น Rollback เมื่อกี้ เอ็กต้าก็เป็นใบที่ใส่มาทิ้งด้วยไหพวกนี้แหละไม่น่ามาใช้ได้มากมายนะ แล้วก็มีเป็น อะไรอะ Punishment ค่ะก็ไปใช้พวกตัวใหญ่อย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Labrynth นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ